วันนี้นะครับก็ถือว่านะครับ เป็นวันดีนะครับที่ทางสวนคุณโอนะครับ อาจจะได้เปิดอย่างเป็นทางการนะครับ เพื่อต้อนรับนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ และก็แขกผู้มีเกียรตินะครับ วันนี้เป็นพิธีเปิดนะครับ อย่างเป็นทางการ
อยากจะเรียนทุกท่านว่า จังหวัดบุรีรัมย์นะครับของเราเนี่ยนะครับเป็นเมืองท่องเที่ยวและเมืองกีฬานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเรามีปราสาทอยู่สองยุคนะครับปราสาทสายฟ้ากับปราสาทพนมรุ้งนะที่สำคัญก็คือปราสาทพนมรุ้งตั้งอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ของพวกเรานะครับ สวนดอกไม้ น้ำกะวิวแห่งนี้นะครับก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวจุดเช็คอินสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับที่จะมาเยี่ยมชมนะครับเช็คอินถ่ายรูปนะครับ ในสวนแห่งนี้นะถ้าพวกเรามองดูด้วยสายตานะครับมีดอกไม้นานาพันธุ์นะครับกำลังเบ่งบานสวยงามทีเดียวนะครับแล้วก็อัตราค่าบริการนะครับของเจ้าของสวนนะก็ ผู้ใหญ่ยี่สิบบาทนะครับเด็กสิบบาทนะครับแต่วันนี้เราเข้ามาชมกันเนี่ยนะครับฟรีทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้น เเรามุ่งหวังแล้วก็คาดหวังว่าสถานที่แห่งนี้นะครับจะเป็น จุดเช็คอินนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับวันนี้ส่วนราชการต่างๆท่านสจนะพี่น้องกำนันพี่บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรเนี่ยเรามาเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจกับคุณโอเจ้าของสวนนะกับทีมงานนะครับแล้วก็ มุ่งหวังว่าสวนดอกไม้น้ำกะวิวเนี่ยจะเป็นแลนด์มาร์คจุดเช็คอินที่พี่น้องนักท่องเที่ยวทั่วไปได้ได้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็ถ่ายรูปนะกับดอกไม้สวยๆนานาพันธุ์ที่กำลังเบ่งบานอยู่ณที่แห่งนี้นะครับก็ขอให้ กิจการนะครับ เจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็สำเร็จมุ่งหวังตามที่เจ้าของสวนได้ได้ตั้งเป้าหมายไว้กราบขอบพระคุณครับ